น้ำอัลคาไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดของเราครับ การหายใจ การย่อยอาหาร ฝุ่น มลพิษ พักผ่อนไม่เพียงพอ ความเครียด ล้วนแล้วแต่สร้างกรดให้กับร่างกายทั้งสิ้น ถ้าเราปล่อยให้กรดอยู่ในร่างกายตลอดเวลา โอกาสที่จะเจ็บป่วยก็มีสูง ฉะนั้นวิธีที่ดีก็คือเราควรจะปรับสมดุลในร่างกายเราตลอดวัน ชีวิตติดน้ำเรื่องน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้ ถ้าคุณสนใจเรื่องสุขภาพเหล่านี้กด subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยนะครับ งานวิจัยของดร.ออตโต วอร์เบิร์กตั้งแต่ปี 1931 เขาพบว่ามะเร็งไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในสภาวะร่างกายที่เป็นด่าง มะเร็งชอบความเป็นกรด ฉะนั้นเราจึงไม่ต้องแปลกใจว่าเวลาที่คุณหมอเจอผู้ป่วยมะเร็งก็มักจะห้ามไม่ให้กินเนื้อสัตว์ ไม่ให้ความเครียดอะไรต่างๆ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคือการก่อให้เกิดกรดในร่างกายของเรา ผู้ป่วยที่ป่วยในโรคต่างๆ รวมถึงโรคร้ายแรงอย่างมะเร็งเนี่ยต้องดูแลรักษาปรับสภาพร่างกายค่าเลือดของตัวเองไม่ให้เป็นกรด และวิธีที่ง่ายที่สุดและเราสามารถที่จะปรับกรดในร่างกายเราได้ตลอดทั้งวันก็คือการดื่มน้ำน้ำที่เป็นอัลคาไลน์หลายคนคงจะเคยได้ยินคำว่าน้ำอัลคาไลน์หรือน้ำด่าง แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าน้ำด่างหลักๆมี2ชนิดด้วยกัน อย่างแรกคือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างที่2เนี่ยเราสร้างมันขึ้นมา จะพาไปรู้จักกับสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก่อน ก็คือน้ำที่ตกจากฟ้าแล้วก็ไหลมาตามภูเขา ได้รับแร่ธาตุต่างๆเหล่านั้นมาเนี่ยถือว่าเป็นน้ำอัลคาไลน์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่ยากเหลือเกินที่เราจะเข้าถึง คนที่อยู่ในสังคมเมืองโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเข้าถึงน้ำแบบนั้น อย่างที่2เป็นเรื่องของการสร้างขึ้นมา ชนิดที่สร้างขึ้นมาประเภทเติมสารเคมี เช่นใส่ผงโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือใส่สารเคมีอื่นๆ ใส่หัวเชื้อน้ำด่าง ใส่ก้อนแร่ธาตุบางอย่าง ถ้าเป็นสารออร์แกนิกสามารถบริโภคได้ แต่ก็ไม่ควรดื่มมากเกินไป เพราะอาจจะเกิดนิ่วได้ แต่ถ้าเป็นสารอินออร์แกนิกไม่แนะนำให้ดื่ม เพราะจะอันตรายมากถ้าบริโภคผิดวิธี เนื่องจากมีคนดื่มในความเข้มข้นที่มากเกินไปด้วยความเข้าใจผิดหรือความไม่รู้ก็แล้ว แต่ทำให้เกิดการเผาไหม้อวัยวะภายใน โดยรวมแล้วน้ำด่างประเภทนี้เนี่ยมีสารเคมีที่เกินความจำเป็นของร่างกาย แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องสุขภาพในแง่มุมต่างๆ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ น้ำด่างที่สร้างขึ้นอีกประเภทหนึ่งก็คือใช้ระบบอิเล็กโทรไลซิสในการแยกประจุน้ำครับ วิธีนี้เป็นวิธีการเลียนแบบธรรมชาติ โดยไม่ใช้สารเคมี ด่างอ่อนๆที่เราดื่มกันตั้งแต่ pH 8.5 จนถึง pH 9.5 ก็เป็นที่นิยมดื่มกันมากขึ้นสำหรับผู้ที่รักสุขภาพในทุกวันนี้ ช่วยปรับลดภาวะความเป็นกรดในร่างกาย ซึ่งจะช่วยลดภาระการทำงานที่จะต้องไปปรับสมดุลกรดด่างในร่างกายของไตตับปอดของเราเนี่ยส่งผลให้ร่างกายกลับเข้าสู่สภาพสมดุลและแข็งแรงครับทำให้โมเลกุลของน้ำ H2O เนี่ยแตกตัวเป็น H บวกและ OH ลบ โดยที่ OH ลบเนี่ยถือว่าเป็น Active Hydrogen ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นด่าง แล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกครับ คงเห็นน้ำที่ผมเตรียมไว้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมปิดฉลากเรียบร้อย ไม่ได้ต้องการที่จะสื่อสารอะไร เพียงแค่จะบอกว่ามีวิธีในการทดสอบน้ำกรดหรือด่างอย่างไร และมันสัมพันธ์กับความเป็นกรดด่างในร่างกายของเราได้อย่างไร ร่างกายของเราเนี่ย pH กลางที่เป็นค่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ 7.3 หรือ 7.4 ในกรณีที่ pH ในร่างกายต่ำลง 7.0 6.8 6.5 ลดลงมาเรื่อยๆ ภาวะการเกิดโรคจะเกิดมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันร่างกายเราเองก็ทำให้เกิดกรดอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นการปรับสมดุลในร่างกายอยู่ตลอดเวลาเป็นเรื่องจำเป็นครับ น้ำใสๆเหมือนกัน เรามองด้วยตาเปล่าเราไม่ทราบหรอกครับว่าน้ำแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไร มีคุณสมบัติกันอย่างไร แต่เรามีวิธีการทดสอบครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเรื่อง pH เราสามารถที่จะทดสอบในความเป็นกรดและด่างได้อย่างง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นน้ำบรรจุขวด สามารถซื้อได้ทั่วไป อันนี้เป็นน้ำแร่ อันนี้ก็เป็นน้ำอัดลมอันนี้คือน้ำคังเก้นที่ผลิตโดยระบบอิเล็กโทรไลซิสอย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว ผมจะลองทดสอบดูโดยเทน้ำทีละแก้ว แล้วก็วัดค่าความเป็นกรดด่าง โดยใช้ pH tester นะครับ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไป เรามาเริ่มที่น้ำบรรจุขวดกันก่อนนะครับ ค่าเลือดในร่างกายจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวเลขก็คือเป็น 7.3 7.4 เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายมี pH น้อยลง แปลว่าร่างกายมีกรดมากขึ้น ซึ่งกรดแปลว่าป่วยครับจำง่ายๆ ผมจะหยดเท่าๆกันนะครับ ลองดู 1 2 3 4 อันนี้เป็นน้ำบรรจุขวดที่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ สีจะออกเขียวๆออกมาทางเหลืองนิดนึงนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เราลองมาดูน้ำแร่ดูนะครับ 1 2 3 4 ผมหยดเท่าๆกัน เนื่องจากมีแร่ธาตุนะครับ เราคงจะเห็นได้ชัดมาถึงน้ำอัดลมใครที่ชอบรับประทานน้ำอัดลม 2 3 4 5 ลองดูอันนี้นะครับ เห็นสีไหมครับ น้ำอัดลมมีความเป็นกรดสูงมากทีเดียวนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับชาร์ตเราก็คงจะเห็นว่ามันออกมาทางเหลืองไปทางส้มเลยด้วยซ้ำไป pH อยู่ที่ประมาณ 2.5 ถึง 3.5 ทีนี้ลองมาดูน้ำคังเก้นกันนะครับ เห็นสีของน้ำคังเก้นไหมครับว่าเป็นสีม่วงซึ่งถ้าเรา test ใน pH test เนี่ยนะครับมันเลยความเป็นกลางมานะครับเพราะว่าน้ำมีความเป็นด่างอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยปรับสมดุลในร่างกายทีนี้คำถามก็คือว่าสมมุติว่าถ้าร่างกายเรามีความเป็นกรดอยู่นะครับคือเห็นว่าเขียวๆแบบนี้หลังจากหายใจไปออกกำลังกายย่อยอาหารอะไรต่างๆเหล่านี้น้ำเหล่านี้ก็จะเกิดเป็นกรดอยู่ในร่างกายเหมือนกันซึ่งร่างกายเองมีวิธีในการป้องกันด้วยนะครับก็จะเข้ามาจัดการนู่นนี่นั่นแต่ว่าเราจะใช้พลังงานของเราเยอะเวลาที่อายุเรามากขึ้นร่างกายก็ไม่แข็งแรงสมบูรณ์เหมือนตอนเราเป็นเด็กๆแล้วฉะนั้นวิธีที่ช่วยร่างกายได้ง่ายที่สุดก็คือการดื่มน้ำและเติมความเป็นอัลคาไลน์เข้าไปในร่างกายของเราเราลองเติมน้ำคังเก้นเข้าไปในร่างกายของเรานะครับลองดู คุณเห็นสีไหมฮะ สีกลับมาเป็นม่วงนะครับพอมาเป็นม่วงแล้วเนี่ยมันทำให้ร่างกายปรับสมดุลได้ทันทีเลยนะครับในขณะที่น้ำแร่ ก็สามารถปรับสีได้เหมือนกันนะครับเราลองมาดูน้ำอัดลมดูนะครับ ก็ปรับได้ครับ แต่ใช้น้ำเกือบหมดกระป๋องเลยนะครับแปลว่าถ้าคุณดื่มน้ำอัดลมไปแค่นี้คุณอาจจะต้องดื่มน้ำที่มีความเป็นด่างเข้าไปนับ10 10แก้วเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากซึ่งน้ำใสๆเหมือนกันผมย้ำมาตลอดว่าน้ำใสๆเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันครับ คุณคงจะเห็นการทดลองเล็กๆนี้แล้วนะครับว่าร่างกายเราเนี่ยป่วยเกิดจากกรดในเลือดฉะนั้นถ้าน้ำที่มีความเป็นด่างและมีคุณสมบัติที่ดีไม่ได้ใส่สารเคมีมันจะช่วยคุณได้ขนาดไหนครับร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับยกเว้นกระเพาะอาหารและไตจะมีค่า pH 7.4 ความเป็นด่างจึงเป็นตัวช่วยในการทำลายขยะของเสียที่มีฤทธิ์เป็นกรดภายในเซลล์ของอวัยวะต่างๆอวัยวะในร่างกายต้องอยู่ในสภาวะเป็นด่างแต่ทำงานในลักษณะเป็นกรดครับการย่อยอาหารทุกชนิดและทุกครั้งก็เกิดของเสียเป็นกรดสะสมแล้วก็มีสภาวะกรดในเลือดสูงถ้าไม่มีน้ำดื่มที่เป็นน้ำด่างมาช่วยทำปฏิกิริยาต่อต้านเอาไว้ก็จะทำให้ร่างกายต้องไปดึงเอาเกลือแร่แคลเซียมหรือแมกนีเซียมออกมาจากกระดูกออกมาจากฟันออกมาจากกล้ามเนื้อเพื่อมาล้าง buffer หรือความเป็นกรดที่เกิดจากการเผาผลาญอาหารมลภาวะแสงแดดและก็การออกกำลังกายด้วยนี่แหละครับคือสาเหตุที่เราสามารถช่วยร่างกายและก็สุขภาพของเราได้ง่ายขึ้นก็คือการเติมน้ำเข้าไปเพื่อที่จะปรับสมดุลในร่างกายและสิ่งที่ผมแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์ที่ใช้ระบบอิเล็กโทรไลซิสและไม่มีสารเคมีนะครับชีวิตติดน้ำครับเรื่องน้ำดีๆที่คุณอาจไม่เคยรู้กับผม CJ KangenSiam คังเก้นสยามน้ำเปลี่ยนชีวิตแล้วพบกันใน EP ต่อไปนะครับ